สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ อันนี้อาจจะถ่ายเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่ผมขึ้นแดงแล้วจะหมด และอย่างหนึ่งคือคันนี้ ปิดการขายเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยากจะถ่ายให้ดู กันนะครับ ให้ FC ดูกันนะครับ คันนี้เป็น Vespa GTV 300 HPE นะครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ พิเศษยังไง นี่ครับ มันจะมี plate number อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นจำนวนคันนะครับ นี่เป็น Limited Edition 4621 อันนี้น่าจะเป็น number เขา นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดกี่คัน แต่ว่าตัว GTV เนี่ย เอกลักษณ์เขาเนี่ยก็คือ ตะเกียงอยู่ล่างก็คือโคมไฟอยู่ที่ บังโคลนด้านหน้า ให้ดูย้อนยุคคลาสสิกทันสมัย แล้วก็สวยงามนะครับ สติกเกอร์เลข6นี่สติกเกอร์เดิมเลยนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นสาวกเวสป้าเบาะเป็นตูดมดนะครับ เครื่องเป็นรุ่นใหม่แล้วเป็น HPE นะครับ คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ให้ไปด้วยเลยนะครับ2กน222 นะครับ ถ่ายเร็วนิดนึงนะ เลขไมล์อยู่ที่ 667 กิโลจริงครับ มันวิ่งแค่ 600 กว่ากิโลเท่านั้นเอง นี่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ รถสวยมากนะครับ สภาพกริบเนี่ย คือมาก็ใหม่อยู่แล้ว ผมก็ไปล้างไปอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้ว แต่อยากถ่ายให้ดูนะครับ ดูสภาพนะครับว่ารถเนี่ยมันใหม่จริงๆนี่ใต้เบาะนะ ใหม่กริบ แล้วก็อุปกรณ์ที่มากับรถตอนออกใหม่เนี่ย มีให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือนู่นนี่นั่น ผมเก็บไว้ที่เล่มทะเบียนนะครับ รถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มซื้อเงินสดมานะครับ นี่ สวยๆนะครับคันนี้ผมปิดการขายไปที่ 169,000 บาทนะครับสำหรับตัว Vespa GTV 300 นะครับ ตัวแรกมันจะเป็น GTV 250 เนาะที่ตัวอิตาลีนะครับคันนี้ เมื่อวานนี้ผมไปเอามาจาก ขอนแก่นนะครับ ขึ้นรถสไลด์มา 3 คัน Vespa ล้วนๆ ปิดการขาย ยังไม่ถึงกรุงเทพเลย ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยากถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูว่ารถมันสภาพดีแล้วก็รถสวยจริงนะครับ ใหม่แท้ กิฟคันนี้กิฟ นะครับ เดี๋ยวรอส่งไปให้ลูกค้าที่มหาสารคาม ซื้อขอนแก่น กลับมากรุงเทพ <laughs> แล้วก็กลับไปส่งที่มหาสารคาม ซึ่งมหาสารคามเนี่ย จะเป็นจังหวัดที่ติดกับขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณที่ติดตามเพจร้านตาเบิ้ล YouTube ร้านตาเบิ้ลนะครับ ก็จะหารถดีๆ สวยๆ มาให้เพื่อนๆ เลือกซื้ออยู่เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ